ตอนนี้เราทำการหลอกเฟิร์นว่าเราลืมของวันวาเลนไทน์ให้นะครับ ก็คือจริงๆเราซื้อมาแล้ว อันนี้รอจนถึงบ่ายนู่นแล้วแอบใส่ซองแดงไว้ ไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่า ตอนนี้มันโกรธมาก มันคิดว่าลืม <laughs> เดี๋ยวต้องดูว่าเมื่อไหร่มันจะมา เดี๋ยวรอดูปฏิกิริยาของเฟิร์นกันนะครับ ดูหน้า <laughs> หน้าบูดจัดเลย ตอนนี้เดือดมาก โกรธแบบ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟดูหน้า หน้าบูดเป็นตูดเลยตอนนี้ เดี๋ยวรอดูว่าเดินขึ้นรถมาจะรู้สึกยังไงบ้างเดือดมากครับ Happy วันวาเลนไทน์ ดูหน้า
โอ้
รู้สึกยังไงบ้าง
ขึ้นรถก่อนอายเขา
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเอาฝากถือกล้องหน่อย ดอกไม้เป็นไงบ้าง ชอบไหม เนี่ย ปัญหาที่มาช้าเนี่ย ไอเนี่ย สั่งทำสิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะกว่าจะได้
อืม
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆดูในช่อดีๆ
สวย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะโอ้
อ่า มันคืออะไร มันคืออะไร
กลัวแม่งจะไม่มีอะไร
ใส่แมสไว้หรือเปล่า
เปียกแล้ว
ดอกไม้เขาฉีดน้ำไว้
กลัวแม่งเป็นแมงเออ
ไหนดูซิ
ขอหอมแก้มหน่อยหอมแก้มก่อน
มีอะไรบ้าง รักไหม เอาเดี๋ยวเปิดดูมีอะไร มันเปียกน้ำหรือเปล่า
โอ้ยเสียผู้สุดใจหลอกอ่ะ
มึงโดน มึงโดน มึงโด
โอ้ปีนี้สุดอ่ะโอ้
น มึงโดนเต็มเต็ม
ยน่ารั ก
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูคลิปว่าตอนแรกถ่ายไว้ กูหามากแต่ในบ้านไม่มีโอกาสได้ถ่าย รู้สึกไงบ้างปีนี้
<laughs> ปีนี้ดีมาก
เราประสบการณ์ที่ผ่านมา
create มากปีนี้ ปีแรกไม่ได้อะไร ปีสองกูไม่ได้อะไร อุ้ยปีสองได้ อีดอกกุหลาบดอกเดียวอ่ะ สุดยอดอะนะปีที่สาม แล้วเป็นไรนะ
ไอ้ที่ฝากไอเติ้ลซื้ออ่ะ
ไม่ว่างอ่ะเออโอ้
กูหามาก
ปีนี้ create มากเลย Love you
<laughs> แล้วปีนี้รู้สึกไง
รักหมอมีมาก
ดีไหม คิดว่าจะเจออะไรอย่างนี้ไหม
น่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วแหละ <laughs> น่าจะห่างกันอีกนาน
ทำไมอ่ะ
เอาไม่เป็นไร รักนะ
ตอนอยู่ในบ้านนะโอ้ยเนี่ยแค่ปีนึงมันมีครั้งเนี่ยทำไมต้องทำให้กูต้องแบบเสียอารมณ์ด้วยอ่ะน้องๆ
ขอโทษ
เออเข้าใจ reaction ตลกดี
รักนะ
ปิดคลิปปิดคลิป
พอแล้ว ไปแล้ว